เตือนไม่ได้ตอนเป็นพระ กรรชัยจัดเต็มบอกข้อเสียของทิดสมปองต่อหน้า จากกรณีดราม่าสนั่นเมือง ติ๋มทีวีพูออกมาแหกสมปองนครไทยสงฆ์อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง หลังเซ็นสัญญาร่วมกัน รีโนเวทบ้านให้ วางแผนชีวิตให้ทุกอย่าง หมดเงินไปเกือบล้าน แต่ฝ่ายสมปองกลับขนเสื้อผ้าหนี เหลือทิ้งไว้แค่รูปถ่ายของเจ๊ติ๋มในห้องนอน พร้อมทิ้งบอมหลายเรื่องรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้สัมภาษณ์สมปองนครไทยสงฆ์ขอเคลียร์ใจทุกประเด็นร้อน โดยบางช่วงบางตอนในรายการ หนุ่มกรรชัยถึงกับบอกข้อเสียที่สมปองชัดๆต่อหน้ากลางรายการเลย จนโลกโซเชียลมีการนำช็อตดังกล่าวไปแชร์กันเป็นจำนวนมากหนุ่มกรรชัยถามว่าสึกมาเพื่อการนี้หรอ สมปองตอบว่าหาเงินหรอ จะอาศัยขอพี่หนุ่มเฉยๆก็ไม่ได้ ผมก็ต้องทำงาน แล้วใครจะมั่นใจว่าสึกมาแล้วจะมีงาน ด้วยเมตตาพี่ติ๋มพาไปวัดแห่งหนึ่ง ท่านดูดวงให้ ผมก็สายมู บอกว่าไม่เกิน100วันมี100ล้าน ไม่จริงให้เหยียบเลยพอเจอพี่ติ๋มก็บอกว่าท่านพูดแบบนี้ พี่ติ๋มก็ยิ้มบอกว่าดี แต่ก็เตือนว่าเธอไม่ต้องไปรีบหาเงินหรอก ค่อยๆทำงานไป ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้100ล้านใน3เดือนหรอก ความจริงก็เกิดขึ้นไม่ได้ ออกมาไม่รู้การตลาด จะมาทำงานอะไรได้100ล้าน ถามว่าทำไมถึงอยากมี100ล้าน จะเอาไปทำอะไร สมปองตอบว่าใช้หนี้ครับ มีหนี้ก็ต้องใช้ เป็นหนี้ที่ผมใช้จ่ายหลายอย่าง ดูแลทีมงาน ดูแลที่บ้านพ่อแม่พี่ๆ ถึงเป็นพระเราก็ต้องดูแลในเรื่องที่ดิน ถามว่าเงินส่วนหนึ่งไปใช้หนี้ที่ดิน ที่ดินอะไรหรอ สมปองเผยว่าที่ดินไม่ใช่ของผมครับ เป็นของญาติพี่น้อง คนบ้านนอกบ้านนาอยากมีอาชีพที่ทำมาหากิน เขาก็ไปเจอที่มา ซื้อน้อยได้มากตามภาษาคนบ้านนอกเรา เขาก็มาปรึกษาว่ามหาพอจะมีไหม ตอนเป็นพระเราก็ไม่มี เขาบอกมันดีนะไม่มีเราก็หายืมให้ ตามสไตล์ผม หน้าใหญ่ใจโต ไม่ยืมก็หายืมให้ ส่วนหนึ่งก็เป็นหนี้ตรงนี้ นอกจากช่วยเหลือสังคม พอถึงเวลาหนึ่ง มหาทำไม่ไหวแล้ว ปรึกษาได้ไหม ไม่ใช่เฉพาะญาติผม ถามว่าตกลงที่ที่ซื้อไป ยอมรับว่าญาติคุณ พ่อแม่ต่างๆนานาซื้อจริงหรือเปล่า สมปองตอบว่าเขาไปจัดการเขาจัดเช่าจัดซื้อผมก็ไม่รู้ด้วยหรอก ถ้าจะผิดก็สนับสนุนให้ยืม หาให้ แต่จริงๆเราก็หาให้นั่นแหละ เมตตามากไปก็จะแพ้ภัยพาล บางทีคนรู้จักลูกศิษย์ลูกหามีที่ดินริมทะเลตรงนั้น ช่วยหน่อย ช่วยขายหน่อย ถ้าผมช่วยได้ผมก็ช่วย เมื่อถามว่าแต่วันนี้เขาเปิดมาที่ดินตรงนั้นเป็นที่สปก.นะ สมปองตอบว่าอันนี้ไม่รู้ครับ เวลาคนอยากได้ที่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมาก เพราะไม่ใช่หน้าที่ของผม หาเงินให้ ถ้าไม่มีก็ยืมให้ เมื่อถามว่าคุณไปพูดกับคุณบุ๋มว่ามีที่300ไร่ สมปองได้บอกว่าถ้าผมบอกว่ามีที่แสนไร่ล้านไร่เชื่อไหม บางครั้งด้วยความผมพูดทีเล่นทีจริง ก็พูดใหญ่พูดโตจนเกินไป หนุ่มกรรชัยได้บอกว่า บอกเลยว่าข้อเสียของคุณอย่างหนึ่งก็คือ ชอบพูดอะไรไปเรื่อยตั้งแต่เป็นพระ ตอนเป็นพระผมนับถือก็กราบไหว้ แต่ผมเตือนไม่ได้ เพราะว่าเป็นพระ แต่แค่รู้สึกว่าตอนเป็นพระทิดเองก็ชอบพูดไปเรื่อย วันดีคืนดีบอกว่าจะไปสร้างทีมฟุตบอลย้ายไปอยู่อังกฤษ ไปสร้างวัดไทยอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้มันย้อนกลับมาแทงคุณในวันนี้นะ สมปองได้ตอบว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมพูดทีเล่นทีจริง พูดไปเรื่อยๆ วันนี้จะมาเป็นหอกทิ่มแทงผม วันนี้ผมตระหนักจริงๆ ว่าที่มีคนมาเตือนให้ใจเย็นๆ อย่าทำหลายอย่าง อย่าเพิ่งพูดออกไปก่อน ถ้าทำไม่ได้จะหมาจะเสีย ล่าสุดเจอพี่คนหนึ่งในวงการ บอกทำอะไรให้ใจเย็นๆ ทำหนังทำเพลงโครงการต่างๆ มีเงินหรอ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ หลายคนก็เตือนผม ไม่ต้องรอพี่หนุ่มหรอก ทีมงานก็เตือนอย่าพูดเยอะ บางอย่างไม่ได้ทำก็พูดไปแล้ว เอาตรงๆก็ประโยคเดิม เป็นหอกทิ่มแทงผม ตอนนี้ผมตระหนักจริงๆว่าข้างนอกเป็นแบบนี้ และผมก็ต้องเรียนรู้ หนุ่มกรรชัยถามต่ออีกว่า เขาลงพื้นที่กันหมดแล้ว ไปเช็คแล้ว สุดท้ายถ้าเป็นที่ดินสปก.โดนยึดหมดเลยนะ โดยสมปองตอบว่า ผมบอกญาติพี่น้องหมดแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้เป็นไปตามกฎหมายเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด